ใครๆก็อยากรวยขึ้นถูกไหมครับ แต่เราบอกว่าไม่รู้จะเอาเงินไปทำธุรกิจอะไร เรามีเงินอยู่ แต่เราอยากได้ผลตอบแทนมากขึ้น ให้เงินไปช่วยทำงาน อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเงินสามารถไปทำงานให้เราผ่านทางเลือกไหนได้บ้าง วันนี้เรามาดูทางเลือกแรกเสี่ยงน้อยหน่อย แต่ไม่ได้แปลว่าไม่เสี่ยงนะ ถ้าเราไม่ดูให้ดีเงินเราสูญได้ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับทางเลือกอื่นๆ ทางเลือกนี้อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าทางเลือกอื่น ก็คือตราสารหนี้ครับ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน คือเอาเงินให้คนอื่นเขายืมนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดคุณเอาไปให้รัฐบาลยืม เขาเรียกวิธีการนี้ครับว่าเป็นพันธบัตรรัฐบาล ถ้าคุณเอาไปให้บริษัทยืม เขาก็เรียกว่าเป็นหุ้นกู้ภาคเอกชน เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะรวยขึ้นได้ยังไงล่ะ ก็เราเอาเงินให้คนอื่นเขายืม เราได้อะไรล่ะครับ คุณก็ได้ดอกเบี้ย พันธบัตรรัฐบาลหรือว่าหุ้นกู้ภาคเอกชนเขาก็จะบอกเราเอาไว้เลยครับว่าเขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกๆ หก เดือน หรือว่าทุกๆ ปี จ่ายดอกเบี้ยให้เราปีละงวดละกี่เปอร์เซ็นต์ ครบกำหนดได้เงินคืนเท่าไหร่ จริงๆ ก็คือการให้คนเขายืมเงินนั่นเอง ถูกไหมครับ ทางเลือกนี้ ทางเลือกนี้เนี่ยจะว่าไปมันก็มีมุมที่